สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ โฆษกรัฐบาลรัสเซียและโฆษกของเยอรมนีนั้นต่างออกมายืนยันนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลล์ของเยอรมนีได้ต่อสายพูดคุยกันทางโทรศัพท์เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2ปีหลังจากต่อสายหากันครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาคมปี 2565 ในครั้งนี้ทั้งสองใช้เวลาพูดคุยกันนานเกือบ1ชั่วโมงซึ่งเป็นการเริ่มของเยอรมนีทั้งสองได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนอย่างละเอียดและตรงไปตรงมาด้านทำเนียบเครมลินของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยว่าปูตินได้บอกกับโอลาฟ โชลล์ว่าวิกฤตในปัจจุบันเป็นผลโดยตรงจากนโยบายก้าวร้าวระยะยาวของนาโต้ที่มุ่งสร้างจุดยุทธศาสตร์ต่อต้านรัสเซียในดินแดนยูเครนขณะเดียวกันก็เพิกเฉยต่อผลประโยชน์ของรัสเซียในด้านความปลอดภัยและละเมิดสิทธิของผู้อยู่อาศัยที่พูดภาษารัสเซียนอกจากนี้ปูตินยังยืนยันนะครับว่ารัสเซียไม่เคยปฏิเสธที่จะเจรจาสันติภาพกับยูเครนและยังคงเปิดกว้างในการเริ่มการเจรจาอีกครั้งทั้งนี้ข้อตกลงใดๆแต่ก็ตามที่อาจเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนควรคำนึงถึงผลประโยชน์ของรัสเซียในขอบเขตของความมั่นคงตลอดจนความเป็นจริงของอาณาเขตใหม่และขจัดสาเหตุหลักของความขัดแย้ง ปูตินและโอลาฟ โชลล์ยังได้มีการหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเยอรมนี โดยปูตินได้กล่าวว่าความเสื่อมถอยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของทั้งสองประเทศเป็นผลมาจากนโยบายที่ไม่เป็นมิตรของเยอรมนีนำมาใช้ในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียยังยึดมั่นในสนธิสัญญาและพันธกรณีตามสัญญาในภาคพลังงานมาโดยตลอดและยังคงพร้อมที่จะให้ความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอีกครั้งต่อไปขณะที่สตีเฟน เฮเบสไตน์โฆษกรัฐบาลเยอรมนีก็ได้เปิดเผยถึงการพูดคุยครั้งนี้ว่านายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้ยืนยันว่ารัสเซียพร้อมที่จะเจรจากับยูเครนเพื่อบรรลุสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืนอย่างไรก็ดีเยอรมนีก็ยังยืนยันถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะสนับสนุนยูเครนต่อไปตราบเท่าที่จำเป็นนอกจากนี้โอลาฟ โชลล์ก็ได้เรียกร้องให้ปูตินยุติความขัดแย้งในยูเครนและถอนทหารของเขาออกไปขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าโอลาฟ โชลล์ได้บอกตนแล้วว่าจะโทรหาปูตินซึ่งตนมองว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้รัสเซียถูกโดดเดี่ยวน้อยลงและนำไปสู่คำพูดมากมายโดยไม่มีผลลัพธ์ในทางปฏิบัติที่เราทราบกันดีว่าจะต้องทำอย่างไรนี่ถือเป็นการเปิดกล่องแพนโดราและมอบสิ่งที่รัสเซียต้องการให้แก่พวกเขาเซเลนสกี้ระบุต่อว่าเราต้องการเตือนว่าจะไม่มีมิน3เกิดขึ้นเราต้องการสันติภาพที่แท้จริงทั้งนี้ข้อตกลงมินทั้งสองฉบับนั้นเกิดขึ้นด้วยการไกล่เกลี่ยโดยฝรั่งเศสและเยอรมนีเพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างยูเครนและสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและลูฮานแต่ต่อมาเซเลนสกี้ก็ได้ปฏิเสธอย่างเปิดเผยในการบังคับใช้ข้อตกลงมินที่ปูตินยอมรับว่านี่คือปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ